พี่น้องวันนี้ ผมมานะครับ นาลุงทูบอ้าวลุงทูบมา ทางนี้หน่อยครับ มาทางนี้หน่อยครับ ผมอยากจะถามว่า ลุงทูบนะครับ เอา ตอนแรกใช้ยังไงครับ หมักเทนเดอร์ก่อน
วิทน้ำขึ้นก่อนครับ
วิทน้ำเข้านา
แช่ไว้ร่วม10 วันอ่ะ
10 วันครับ
แล้วก็เอาเทนเดอร์มาฉีด
ครับ
ฉีดได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็สั่งรถมาตีเทือก
ครับครับครับ
จนครบ10 วัน แล้วก็เอารถมาย่ำ
ครับผม
พอถึง13 วันครบ เจาะร่องรูปเทือกแล้วก็หว่านข้าว
ครับ
หว่านข้าวผมก็หมักกิ่งทองไปด้วยครับ
อ๋อหว่านข้าวก็คือเอาเม็ดข้าวเอาแช่ข้าวปลูก
แค่กระปุก
ด้วยกิ่งทอง
ครับ
งอกดีไหม
โอ้โหสุดยอด อันนี้17
<laughs>
ไร่ผมไม่ได้หว่านไร่กระสอบนะ
เหรอ
16 กระสอบ
เหรอโอ้ ลดน้อยกว่าเดิม
น้อย
แต่ว่ามันแตกกอมันเลยหนา
ทุกทีอ่ะ ทุกทีอ่ะ18 ลูก19 ลูก
อันนี้นาดำนะไอ้นาหวานนะไม่ใช่นาดำ
หน้าหวานครับ
มันไม่งามขนาดนี้เนี่ยนึกว่างาดำครับไม่ใช่งานาดำนะครับเป็นนาหวานครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาข้าวอายุ 15 หรือ 20 วันถึงเอาเลสลาวามาหว่าน
20 วันครับ
20 วันเอาเลสลาวามาหว่านนะครับ รอบที่หนึ่ง แล้วก็ขีดกิ่งทองด้วย
ฉีดด้วยครับ
ครับ แล้วก็ พอข้าวอายุเขาเรียกอะไรรอบสอง
รอบสองก็ใส่กิ่งทองไปอีก
เลสลาวาอีกรอบหนึ่ง
เลดลาวา
ครับไล่แล้วก็สอบ
ครับ
ครับ
มัน17
ปรากฏ
ไร่ผมหว่านไป20 ลูกอ่ะ
โอ้ครับครับเพิ่มไปเที่ยวละ20
เที่ยวละ 20 ลูกอ่ะ
ลูกเพื่อปรับสภาพดินเพราะดินเราไม่ค่อยดี
ดินเราไม่ค่อยดีเลย
แล้วเมื่อก่อนอีดีดอีเด้งเต็มทุ่งเลย
เต็ม
ทั้งจ้างทั้งถอนทั้งตัดทั้งอะไร
โอ้โหถอนจนเลิกถอนไปเอง
<laughs> มันเมื่อ
เจ็บมือ
เยี่ยมเบอร์
งวดนี้
งวดนี้
ขี้เกียจถอน
ไม่มีเลยปล่อยมันธรรมชาติ
มี เหมือนครับน่ะ
มีโอ้โหโผล่มามองไม่เห็นนานๆจะเห็นสักต้นหนึ่ง
มองเห็น นู่นของเขานู่น
โอ้โหของเขาก็ไม่อยากจะไปจ่ายเขา <laughs> สงสารเขานะครับนี่เต็มทุ่งว่าเมื่อก่อนของลุงก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับนี่
สงสาร น่าเป็นอย่างนั้นน่ะนั่นน่ะ
<laughs> นะครับเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ บานเลยครับเดี๋ยววันนี้นะครับต้องขอบคุณลุงทูบนะครับที่ให้
ครับ
อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรนะครับได้มาใช้สินค้าดีๆไม่โกหกหลอกลวง
ครับผมใช้เอง
เพราะลุงทูบใช้เองเป็นชาวนาเอง
ครับ ครับ
ทั้งหว่านทั้งไถทั้งอะไรทุกอย่างเองหมดเลย
ครับ
ไม่ได้จ้างใครเลย
ครับถ้าไม่เข้าใจก็โทรถามผมได้
โอ้โห ถามลุงทูบได้เดี๋ยวจะออก YouTube นะครับแล้วพี่น้อง PU กิ่งทองใบหยกของเรานะครับอยากจะมาเยี่ยมชมตอนนี้ข้าวกำลังออกรวง
ครับ
ยินดีต้อนรับนะครับ
ครับครับครับ
ยินดีเลยนะครับคนสนใจยังไงโทรมาหาลุงทูบได้เลย
ครับครับ
งามมากเลยประทับใจ
ครับประทับใจ
คะแนนเต็มร้อยให้
100 เต็มเลย
100% เลยโอ
ไม่ต้อง70 80แล้ว 100เลย
้ นั่นนะ มั่นใจเลยครับเนี่ยพี่น้องครับครับขอบคุณมากครับลุงทูบครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ